เวลาที่เราดีกับใครมากๆ มักจะมีคนสองแบบที่เผยตัวออกมา แบบแรก คุณยิ่งดี เขายิ่งเกรงใจ ยิ่งเห็นค่า เพราะเขารู้ดีว่าความหวังดีจากใจจริงไม่ได้หากันง่ายๆ เขาจะรักษาระวังคำพูดและไม่กล้าแม้แต่จะทำให้คุณเสียความรู้สึก เขาเห็นคุณค่าแม้ในสิ่งเล็กๆที่คุณทำ รู้สึกขอบคุณแม้คุณไม่เคยเรียกร้อง มีอะไรเขาก็จะคอยบอก คอยเตือน คอยให้คำปรึกษา เคียงข้างคุณพร้อมช่วยคุณ พร้อมตอบแทนในแบบที่เขาทำได้ เขาซาบซึ้งในความดีของคุณทั้งต่อหน้าและลับหลัง แบบที่สอง คุณยิ่งดีเขายิ่งได้ใจ ยิ่งเอาเปรียบ คนแบบนี้อันตราย เขาไม่เคยมองเห็นสิ่งที่คุณให้ แต่จะเพ่งหาสิ่งที่คุณยังไม่ได้ให้ เขาดีกับคุณตอนคุณมีประโยชน์ ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่มีประโยชน์ เขาก็จะไม่คุยมองข้ามทำเหมือนคุณไม่มีตัวตน และเมื่อไรที่เขาขอความช่วยเหลือ แล้วคุณทำเฉยหรือปฏิเสธ เขาก็จะโกรธ ไม่มีคำว่าขอบคุณ ไม่มีคำว่าเกรงใจ มีแต่ความคาดหวังว่ายังไงคุณก็ต้องทำให้ เพราะเขาเห็นคุณเป็นของตาย เขาไม่รู้จักคำว่า พอดี ไม่มีคำว่า เกรงใจ และคิดว่าคุณต้องยอมเขาทุกครั้งไป เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ทุกคนที่ควรได้รับความจริงใจและความดี ต้องเลือกทำให้ถูกที่ใช้ให้ถูกคน เพราะบางคนไม่เข้าใจ ว่าสิ่งที่เขาได้รับคุณทำให้ด้วยใจไม่ใช่หน้าที่ และคนที่ให้ ก็มีหัวใจรับรู้ได้เจ็บเป็น อย่าเสียใจถ้าใครบางคนไม่เห็นค่า แค่จำไว้ว่าความดีของเราไม่ได้เหมาะกับทุกคน และบางครั้งการรู้จักถอยออกมาเงียบๆ ก็เป็นการปกป้องหัวใจและรักษาความรู้สึกได้ดีที่สุด ความดีไม่ควรลด แต่ควรเลือกคนที่มีความจริงใจเช่นกัน ไม่ใช่คนที่ใช้มันเพื่อเอาเปรียบเรา จงเลือกให้กับคนที่เห็นคุณค่าและเก็บรักษามิตรภาพ รักษาน้ำใจเขาให้ดี เพราะคนแบบนี้หายากในสังคมปัจจุบัน ส่วนคนที่เห็นแค่โอกาสในการตักตวงผลประโยชน์ อย่าไปให้ค่ารีบถอยออกมาให้ห่าง เพราะคบไปให้ไปก็ไร้ประโยชน์ เสียเวลาเสียความรู้สึก ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ทางช่องของเราด้วยนะคะ